เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะครับคือการตรวจสอบนะครับชิ้นงานการเตรียมพื้น เนาะว่าจะมีการถูกหักคะแนนหรือไม่นะครับหรือชิ้นงานสมบูรณ์แบบหรือไม่ นะครับอ่าต่อไปครับเดี๋ยวเขียนชื่อ นะครับเขียนชื่อ โอเค วันนี้เดี๋ยวฟังอธิบายนะครับ นะ นะชิ้นงานการตรวจสอบชิ้นงานนะครับเพื่อ เพื่อการเก็บคะแนนนะครับตรวจสอบเพื่อจะได้รับ certificate นะครับของสถาบันพัฒนาฝีมือ สองสุพรรณบุรีนะครับ เราจะ คะแนนจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับคะแนนเต็มเนาะแล้วคะแนนที่ได้นะครับ ต้องอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการผ่านผ่านเกณฑ์ก็จะมีอยู่สี่หัวข้อนะครับก็คือหนึ่ง การเปิดปากแผล เนาะแล้วก็การโป๊และขัดสีโป๊ นะครับแล้วก็ การพ่นสีรองพื้นและขัดสีรองพื้น ตัวนี้จะถูกตัดนะครับ จะถูกตัดถ้าเป็นการเปิดปากแผลนะครับเราก็จะถูกตัดเรื่องของขอบเขตนะครับแล้วก็การขัดสีโป๊นะครับถ้าสีโป๊ ไม่เต็มเราก็ถูกตัดของ ชิ้นงานที่ขัดก่อนนะครับ ชิ้นงานที่ขัด โอเคนะครับไม่มีรอยแตกอย่างนี้นะครับโอเค
อันนี้คืออันนี้คือชิ้นงานหลังจากที่เราพ่น
ไม่มีรอยแตก
รองพื้นไปแล้วนะครับ
สีรองพื้นไปแล้ว
แล้วก็เราก็ลูบกระดาษทรายด้วยเบอร์ด้วยด้วยด้วยลูบน้ำด้วยเบอร์อะไรครับ
อ่าขัดกระดาษทราย ด้วย ด้วยเบอร์แปดร้อย
ลูบน้ำด้วยเบอร์แปดร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะ กระดาษทรายน้ำเบอร์แปดร้อยนะครับ
แล้วถึงจะมาตรวจใช่ไหมครับ
ได้ครับ โอเคไม่มีรอยแตกนะครับ
วันนี้เต็มไหมฮะเต็มไหมฮะ
เต็มเลยครับ ยี่สิบห้าเนาะจุด สีโป๊ที่เราโป๊อ่ะชี้หน่อยครับ สูงต่ำยังไงเราเช็ค เห็นไหมครับ เช็คผิวสภาพผิว เห็นไหมฮะ สีโป๊เห็นไหมครับสูงอยู่ นะ ตรงนี้ยุบ เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยจะยุบเนาะ ตรงนี้ก็ถูกตัดออกไปนะครับตัดสีโป๊ออกไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนสุดท้ายคือการพ่นสีจริง
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาดูอีกที
ครับผม
เก็บใบนี้ไว้
ขอบคุณครับ
ครับผม